เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงของเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะ รายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกร พาคุณผู้ฟังไปที่ตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาค่ะ ไปพูดคุยกับตำรวจท่านหนึ่งนะคะ ที่มีเวลาช่วงหนึ่งก็ทำงานด้านการเกษตร เป็นเกษตรกรเต็มตัวเลยค่ะ พูดคุยกับดาบตำรวจไพรัตน์ อปมาเถนะคะตำรวจป้องกันปราบปรามยาเสพติดนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่ไพรัตน์นะคะ พี่ไพรัตน์ขาในส่วนของการทำการเกษตรต้องถามแบบนี้ก่อนว่า
ได้ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็นข้าราชการตำรวจ แล้วก็เวลาว่างส่วนหนึ่งก็ไปทำการเกษตร เกิดแรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้างทำไมสนใจงานด้านการเกษตรอะค่ะ
แรงบันดาลใจเริ่มแรกก็คงจะเป็นเพราะว่า บรรพบุรุษคือพ่อแม่เราเป็นชาวนา
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ให้เราช่วยตั้งแต่สมัยเด็กๆเด็กๆเลยนะครับก็คือจำได้มาหมดเลย
อืม
นะครับแล้วอีกแรงบันดาลใจข้อ2อันนี้สำคัญมากคือไปดู YouTube อยู่พักหนึ่ง แล้วมีการนำชาวต่างชาตินะครับมาเป็นวิทยากรมาอธิบายเรื่องการทำนาให้คนไทยฟังท่านนั้นก็คือนายมาร์ตินวิลเลอร์ครับเป็นคนประเทศอังกฤษนะครับเป็นคนประเทศอังกฤษแต่ว่ามาทำไม่ได้แฟนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็
ค่ะเคยได้ยินค่ะ ค่ะ อา
มีหน่วยงานราชการครับเชิญเขาไปเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการทำนาอ้าวทำไมเราต้องให้ฝรั่งขอโทษนะครับที่เรียกฝรั่งให้ฝรั่งมาสอนคนไทยเรื่องการทำนา
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับตั้งแต่เริ่มรับราชการตำรวจเนี่ยผมเป็นตำรวจอยู่กรุงเทพมหานครคือในนครบาลนะครับ
อ๋อ
นครบาลก็จะใช้ชีวิตที่อยู่ในกรุงเทพก็คือแสงสีเสียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือมีคิดอย่างเดียวว่าจะไม่กลับมาทำนา เพราะรู้ว่าการทำนามันเหนื่อยมันล้ามันลำบากครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเกือบค่อนชีวิตนะครับแล้วก็ย้ายกลับมาอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดคืออีสานก่อนนะครับ
อืม
มหาสารคามนะครับแต่พอดี
อ๋อพี่อยู่ที่มหาสารคามนะคะ จังหวัดมหาสารคามก่อน
ครับ จังหวัดมหาสารคามแต่ว่าพอดีมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดพะเยาก็เลยต้องตามครอบครัวมาที่จังหวัดพะเยาครับ
ค่ะ อืม จากที่มหาสารคามแล้วก็มาที่ดอกคำใต้อำเภอดอกคำใต้ที่จังหวัดพะเยา แล้วทำการเกษตรมันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างคะหนึ่งละพื้นที่ต้องแตกต่างกันแน่นอน สภาพดินสภาพอากาศ
แตกต่างครับแตกต่างมากเลยภาคอีสานจะเป็นดินทรายนะครับดินทราย
ค่ะ
ทำการเกษตรจริงๆแล้วการทำเกษตรที่ดีแล้วในหลักการคือการทำเกษตรดินทรายจะทำง่ายและได้ผลดีกว่าดินเหนียว และก็ดินทางภาคกลางนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าคนอีสานจะเข้าใจผิดว่าการทำนาด้วยดินทรายหรือการเกษตรดินทรายเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากยุ่งยากครับ
อ๋อ
เพราะว่าดินทรายเขาไม่อุ้มน้ำพอเขาไม่อุ้มน้ำแล้วโรคของพืชจะไม่มีครับ
ค่ะ อืม
พอเรารดน้ำไปน้ำจะซึมเข้าไปผ่านดินลงไปหายไปเลย
ค่ะ
ทำให้โรคเน่าโคนเน่าของภาคอีสานจะไม่มี
โอ้
ซึ่งต่างจากภาคเหนือที่จังหวัดพะเยาที่ดอกคำใต้ตอนนี้ถ้าหน้าฝนช่วงนี้ครับมันเป็นดินเหนียว
ค่ะ
แล้วน้ำขังน้ำไม่ระบายเป็นโรครากเน่าโคนเน่าเยอะมาก
ค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้น้อยคนที่จะเข้าใจผมคิดว่านะครับน้อยคนที่จะเข้าใจ
โอ้ ค่ะ
ว่าดินทรายทางภาคอีสาน ทำเกษตรได้ดีกว่าภาคอื่นครับ
นี่ก็คือเป็นประสบการณ์เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ขึ้นมาด้วยนะคะหลังจากที่มาจับงานเกษตรเต็มตัวย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าหลังจากที่ตัดสินใจมาเริ่มต้นที่จังหวัดพะเยาอะค่ะสวนแรกที่เราทำเป็นลักษณะของการปลูกอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ คือตั้งใจมาปลูกองุ่นเลยเนื่องจากว่าพื้นที่ของอำเภอดอกคำใต้ตำบลบ้านถ้ำเนี่ยพี่น้อง เกษตรกรจะปลูกข้าวข้าวโพดแล้วก็ถั่วเหลืองครับ
ค่ะ
ซึ่งข้าวโพดนี่ลงทุนไปประมาณนะครับกิโลกรัมละ4บาทถึง5บาท
ค่ะ
แต่เมื่อขายจะได้กิโลกรัมละอย่างมากก็คือ3.50 บาทถึง4บาทครับ
อืม
เป็นพืชที่เขาปลูกกันเยอะมากแล้วก็เอียนกระเทียมครับกระเทียม
กระเทียมค่ะ
บ้านนี้ปลูกเยอะมากครับคือการลงทุนครั้งแรกเขาจะลงทุนสูงเนาะ
ค่ะ
พอออกสู่ตลาดเนี่ยมันล้นตลาดครับ เราก็เลยมองหาความแตกต่างว่าเราจะปลูกอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเคยไปเที่ยวสวนองุ่นแถวทางภาคตะวันออกนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวทางภาคตะวันออกแล้วเห็นองุ่นมันเป็นพวงเป็นซุ้มเป็นโรงเรือนสวยงามก็เลยอยากทำครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้ก็ตัดสินใจมาถือว่าบุกเบิกเลยไหมคะในส่วนของ
บุกเบิกใช่ครับบุกเบิกเลย
อำเภอดอกคำใต้ทำสวนองุ่นก่อนเลยมีชื่อว่าสวนองุ่นสุปรียา
สวนองุ่นสุปรียา
ค่ะเหตุผลที่ตั้งชื่อสวนองุ่น
คือชื่
สุปรียา
อภรรยาครับ
ชื่อภรรยานะคะ
ชื่อภรรยาครับ
ในที่สุดพอปลูกองุ่นในพื้นที่จังหวัดพะเยาอะค่ะเราต้องเรียนรู้ปรับตัวอะไรบ้างไหมคะกับจุดเริ่มต้น
เยอะเลยครับเพราะว่า องุ่นไม่ใช่พืชถิ่นของประเทศไทย
ค่ะ
แต่องุ่นที่ปลูกอยู่ที่สวนเป็นองุ่นไร้เมล็ดแบล็กโอปอ
ค่ะ
ซึ่งเป็นองุ่นไร้เมล็ด
อืม
องุ่นไร้เมล็ดครับคือเป็นองุ่นกินเรียกว่าองุ่นทานสดครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้อเสียของเขาคือเขาไม่ใช่พืชถิ่นของประเทศไทยครับทำให้การดูแลยากก็ตอบตรงนี้เลยว่าคิดผิดพอสมควรที่มาปลูกพืชองุ่นโดยที่
อ๋อ
ไม่มีความรู้ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ลงทุนไปสูงมาก
โอ้
ลงทุนไปสูงมากครับ
ค่ะแล้วพอทำยังไงบ้างคะถึงจะเรียกว่าพอดีลงตัวแล้วก็สามารถเดินต่อได้ในส่วนของการทำสวนองุ่น
แต่ตอนที่เราลงไปแล้วผลผลิตมันออกมา
ค่ะ
มันสวยงาม
อา
มันขายได้ราคาดี
ค่ะ
ขายกิโลละ250 บาทเลยนะครับ
โอ้
ครับแต่ว่าก็คืออย่างว่ามันทำยากเนาะ
ค่ะ
มันทำยากดูแลยากแล้วก็ผมมีงานประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็หลายๆส่วนที่เขาทำและประสบความสำเร็จคือเขาจะดูแลอยู่กับองุ่นเกือบ24 ชั่วโมง
โอ้
หรือไม่ก็จะมีทีมงานหรือว่ามีคนงานดูแลให้นะครับ
ค่ะ
ครับแล้วการจะปลูกองุ่นจะสำเร็จด้วยจะต้องมีร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารประกอบด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ไปพอเห็นราคาองุ่นแล้วก็จะไม่กล้าซื้อกินองุ่นแต่ก็จะซื้อกาแฟนะครับหรือว่าน้ำองุ่นหรือว่าอาหาร
ค่ะ อืม
จานด่วน
ค่ะ
ประกอบไปก็จะได้คืนทุนได้ไวมากครับ
อ้อก็จะเป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปเสียมากกว่านะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ในส่วนขององุ่นพวงสวยๆเลยพอทำองุ่นแล้วอะค่ะหลังจากนั้นมีการขยับขยายปลูกพืชชนิดอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ เริ่มมามีหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ
มะเดื่อฝรั่ง
มะเดื่อฝรั่ง
เป็นพืชที่มหัศจรรย์
ค่ะ
ของพี่น้องอีกศาสนาหนึ่งเลยนะครับ
ค่ะมีช่วงหนึ่งที่
ราคาก็ดีมาก
กระแสนิยมมากๆเลยมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่ ครับแล้วก็มะเดื่อฝรั่งเป็นพืชที่ดูแลง่าย
ค่ะ
ราคาดีครับแต่ปัญหาคือเขา ก็อีกอย่างเขาไม่ใช่พืชถิ่นเราอีกแล้วครับ
ค่ะ
เป็นของประเทศตุรกีกับประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะครับซึ่งนำมาปลูกบ้านเราแต่ก็ดูแลง่ายนะครับดูแลง่าย
จากองุ่นหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็มะเดื่อ
ไม้ฝรั่งมะเดื่อฝรั่ง
ฝรั่ง ค่ะ
ครับ อย่างอื่นก็จะเป็นพืชถิ่นกล้วยเป็นกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าแล้วก็หน่อไม้หวานอย่างเงี้ยครับ
กล้วยน้ำว้า ค่ะ
อันนี้ก็คือตั้งใจไม่ได้ตั้งใจว่าปลูกขายแต่ปรากฏว่าหน่อไม้หวานนะครับ ปรากฏว่าได้ขายครับ
ค่ะ
ปลูกไว้ 3-4 กอออกหน่อมาทีหนึ่ง50 ถึง 60 หน่อครับ
โอ้50 ถึง 60หน่อ
ใช่ครับ3 กอนี่นะครับก็เฉลี่ยไปครับ
สามกอ ขายดีมากคนนิยมด้วยอืมค่ะ
ขายดีมากครับคนนิยมด้วยครับ ราคามันไม่แพงเนาะมันเป็นพืชถิ่นราคาที่เขาจับต้องได้ก็ปรากฏว่าตัวนี้เป็นราคาที่สามารถที่จะมาใช้ทุนในการซื้อปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีใส่ต้นไม้ต่อไปได้ครับ
อืม ค่ะจากหน่อไม้หวานเนี่ยแหละเป็นต้นทุนที่ดีเลยในส่วนของการซื้อปุ๋ยแล้วก็สิ่งต่างๆปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก ครับพวกปุ๋ยคอกครับ
ค่ะเท่าที่พี่ไพรัตน์เล่าให้ฟังก็คือเป็นเกษตรแบบผสมผสานเลยบนแนวคิดนี้
บนแนวคิดเกษตรผสมผสานครับ
ค่ะ
แล้วล่าสุดนี้ไปลงกล้วยหอม
ค่ะ
ทองครับ
ที่เป็น
หอมทอง
ที่รู้จักอยู่ณเวลานี้นะคะ
ที่รู้จักณเวลานี้ซึ่งกล้วยหอมทองเท่าที่รู้จักก็คือจะมีสองยี่ห้อสองแหล่งที่มานะครับมาจากอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี กับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ
ค่ะอ๋อจากที่ท่ายางเพชรบุรีแล้วก็ปทุมธานีสองสายพันธุ์
ครับเป็น ท่ายางเพชรบุรีครับ ครับ ส่วนของผมนี่ได้มาจากท่ายาง
ค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีครับ
ความโดดเด่นของสายพันธุ์นี้ค่ะพี่ชื่อว่าสายพันธุ์อะไรแล้วก็มีความโดดเด่นยังไงบ้างที่พี่ได้มาจากท่ายางเพชรบุรี
ท่ายางกล้วยหอมท่ายางเขาเน้นเลยครับ 99% ก็ปลูกส่งประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ปลูกส่งประเทศญี่ปุ่นเลยส่งออกอย่างเดียวเลยเราก็เลยไป ติดต่อขอซื้อพันธุ์เข้ามาเขาว่า มันจะหอม
หอม
หอมแล้วก็เนื้อจะไม่ยุ่ยไม่เละครับเนื้อจะไม่เละครับซึ่งต่างจากคนอื่นแล้วความหอมของเขาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เป็นเอกลักษณ์เลยคือติดตัดออกมาหรือว่าเราเดินผ่านมันจะได้กลิ่นของกล้วยตัวนี้ออกมาครับ
โอ้เดินผ่านนี่ได้กลิ่นเลยนะคะ
แค่เดินผ่านยังได้กลิ่นแล้วครับว่าสมชื่อว่ากล้วยหอมจริงๆครับ
โอ้หอม หอมจริงๆหอมทองเลยนะคะอืม
ครับ หอมทองครับ
ค่ะผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะพี่ต่อเครือ
ผลผลิตตอนนี้กำลังออกผมปลูกไว้ เนื้อที่ประมาณ1ไร่แต่ว่าก็คือแยกเป็นสองแปลงแปลงละครึ่งไร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแปลงละครึ่งไร่ครึ่งไร่ กล้วยหอมทองถ้าปลูกเน้นทางด้านเรียกว่าเชิงธุรกิจนะครับเชิงธุรกิจจะปลูกห่างกัน2 คูณ 2 เมตรไร่หนึ่งจะใช้จำนวน400หน่อครับ400หน่อต่อ1ไร่
ค่ะ
ฉะนั้นผมแบ่งเป็น2งานก็ต้องงานละ200ต้น
โอ้
200ต้นเสร็จแล้วก็ตอนนี้แปลงแรกกำลังให้ผลผลิตมีทั้งหมด100 200ต้นเนี่ยตอนนี้ออกดอกปีออกลูกไปแล้ว 70% ครับ ซึ่ง เครือแรกจะได้ตัดในวันลอยกระทงปีนี้
ค่ะ โอ้ที่จะถึงนี่เลยนะคะ
ที่จะถึงนี่เลยครับ
วันลอยกระทงได้ตัดแน่นอน
ได้ตัดแน่นอนครับ
ค่ะพี่มีเทคนิคในการดูแลยังไงบ้างให้กล้วยหอมทองเราเนี่ยมีคุณภาพมีมาตรฐานเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอะค่ะ
การดูแลกล้วยหอมทองจะต่างจากกล้วยพื้นบ้านหรือว่ากล้วยประเภทอื่นๆถือว่าเยอะพอสมควร
ค่ะ
ในกรณีที่เราอยากได้แบบคุณภาพนะครับคืออันดับแรกการปลูกกล้วยจะต้องเตรียมดิน
ค่ะ
จะต้องไถตากดินอย่างน้อย2 อาทิตย์ตากดินหมายความว่าฆ่าเชื้อราในดินที่เป็นภัยต่อกล้วยนะครับ
ค่ะ
ตากให้แห้งเลยนะครับแล้วก็ปั่นให้เรียบพอปั่นให้เรียบแล้วก็ควรจะเอา
อืม
โดโลไมต์หรือว่าปูนขาวโรยหน้า
ค่ะ
โรยหน้าก่อน แล้วก็ปรับให้เรียบจากนั้นก็ปักรูปักเข็มไปปักหลุมใช้หลุมเนาะใช้หลุมที่เราจะปลูกอะครับปักหลุมว่าห่างกัน
ค่ะปักหลุม
ขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ เสร็จแล้วจากหลังจากนั้นต้องวางระบบน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับอย่าเพิ่งปลูกกล้วยก่อนวางระบบน้ำนะครับบางคนปลูกกล้วยก่อนวางระบบน้ำมันจะยุ่งยากและทำให้หน่อช้ำให้วางระบบน้ำให้เรียบร้อยก่อนว่าน้ำเราลงตรงไหนจะใช้ระบบน้ำแบบน้ำหยดหรือสปริงเกอร์แล้วเราดูว่าถ้าสปริงเกอร์จะดูว่ามันน้ำมันลดได้ทั่วแปลงไหม
อ๋อ ค่ะ
นะครับถ้าลดได้ไม่ทั่วแปลงให้เราขยับสปริงเกอร์ไปแต่ระบบน้ำหยดนี่เราจะกำหนดได้เลยว่าให้อยู่ตรงไหนตรงไหนของกล้วยครับเสร็จแล้ววางระบบน้ำเรียบร้อยแล้วถึงจะขุดหลุมปลูก
ค่ะ
ช่วงที่เหมาะสมที่จะปลูกกล้วยที่สุดคือมกราถึงเมษา
มกราคมถึงเมษายนช่วงของการลงหน่อของทุกปีค่ะ
ของทุกปี ใช่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็นหน้าแล้ง
ค่ะ
หน้าแล้งโรคไม่มี
อืม
ครับโรคไม่มีคนโบราณจะพูดว่าห้ามปลูกไม่ควรปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษา
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงครับเพราะว่าผมฝืนนะผมอยากได้เยอะผมก็เลยลองมาปลูกช่วงเข้าพรรษา ปรากฏว่าหลายต้นเป็นโรคเน่าโคนเน่าตาย
โอ
คืออย่างนี้นะครับที่ปลูกหน้าแล้งเพราะว่ามกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยเป็นหน้าแล้งแล้วโรคของพืช
้
ไม่มี
ค่ะ
แต่ว่าเรามีน้ำให้รดให้ประมาณ 2-5 วันต่อครั้ง นะครับรดน้ำ เสร็จแล้วพอเลยหน้าแล้งไปพืชไอ้กล้วยเขา แข็งแรงเขายืนต้นได้แล้วรากเขาเดินแล้ว เมื่อหน้าเข้าหน้าฝนช่วงพฤษภามิถุนารากเขาแข็งแรงแล้วฝนมาเขาก็ไม่กลัวครับตอนนี้สบายแล้วก็ยืนต้นแล้วเราต้องไม่ต้องรดน้ำเราก็ไม่ต้องรดน้ำให้เขาตอนนี้กล้วยเราจะเลยเติบโตได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมเน้นย้ำกับคุณผู้ฟังนะคะช่วงของมกราคมถึงเมษายนเนาะในการปลูกในการลงหน่อ
ครับเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดที่การปลูกกล้วย
เหมาะที่สุด ค่ะ แล้ววิธีการดูแลช่วงของ ออกปลีกล้วยแล้วอะคะออกเครือออกมาเนี่ยมีอะไรต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ช่วงออกปลีมาระวังเป็นพิเศษเนื่องจากกล้วยหอมทองเป็นกล้วยที่มีลูกขนาดใหญ่
ค่ะ
ถึงแม้เครือหนึ่งจะมีอย่างมาก6หวีนะครับ 6-7 หวีเนี่ยแต่ลูกเขาขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นเครือหนึ่งน้ำหนักประมาณ
ค่ะ
20-30 กิโลขึ้นไป
อืม
ปัญหาของเขาก็คือเขาจะหักคอก่อนที่เขาจะกล้วยเขาจะแก่ครับ
ค่ะ โอ้หักคอแน่นอน
ก่อนที่จะแก่หักคอแน่นอนครับ
ค่ะ
เพราะว่ากล้วยต้นกล้วยหอมทองจะเป็นกล้วยต้นเล็กเรียวเขาจะไม่อวบอ้วนเหมือนกับกล้วยน้ำว้าของเรานะครับของเมืองไทยเรา
ค่ะ
เมื่อเขาหัวโตเขาก็ต้องหักคอครับ
ค่ะ
เราก็ช่วยเขาโดยวิธีดาม
ดาม
คล้ายๆกับดามกระดูกสันหลังของเราก็คือใช้ไม้ไผ่ลำเดียวนะครับ ไปแนบชิดใกล้ๆต้น
ค่ะ
แล้วก็เอาเชือกผูก
อ๋อ
พูดตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพ
ค่ะ
ก็คือมีมันจะมีคลิปมีอะไรหลายอย่างอยู่ใน YouTube ครับให้ดูนะครับ
ค่ะ
ลองเข้าไปดูหาดูก็ได้ครับว่า ค้ำกล้วยด้วยไม้ไผ่ลำเดียวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็จะมีวิธีการให้ดูเนาะ
search ใช่ครับ search ก็ขึ้นมาแล้วครับ
ค่ะโหนี่คือเทคนิคในเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดคุยกันต่อเรื่องของเทคนิคการปลูกกล้วยหอมการทำองุ่นด้วยนะคะวันนี้เวลาน้อยจริงๆค่ะพี่ไพรัตน์คะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสุขที่ได้จากการทำการเกษตรควบคู่กับงานประจำอยู่ด้วยอะค่ะ
เบื้องต้น ครับผมสำหรับความสุขทางการเกษตรบางทีวัดเป็นตัวเงินไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่เป็นความสุขที่ ยั่งยืนหมายความว่าอย่างที่สวนตอนนี้เป็นสวนแบบผสมผสานปรากฏว่า
อืม
เขาบอกว่าทำสวนเกษตรผสมผสานแล้วจะเป็นเกษตรแบบพอเพียงแต่ผมขอยืนยันเลยว่าไม่ใช่เกษตรพอเพียงครับผมใช้คำว่าเกษตรเหลือเฟือ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ผลไม้หลายอย่างอย่างกล้วยอย่างหน่อไม้ตอนนี้พวกผมที่สวนผมในครอบครัวผมแทบจะไม่อยากกินแล้วเพราะว่ามันเหลือเฟือจริงๆครับ
ค่ะ
ต้องไปแจกจ่ายและสุดท้ายเราได้จำหน่ายได้ขายได้เป็นเงินเข้ามาครับแล้วใครที่อยากจะปลูกใครอยากทำอะไรต้นไม้หรือว่าเกษตรเนี่ยอย่าลังเลครับถ้ามีที่มีทางอยู่แล้วให้รีบลงเลยรีบปลูกเลย
อืม ค่ะ
แล้ว ต้นไม้ที่โตที่ไวที่สุดคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ครับ
ค่ะสมบูรณ์ที่สุดนะคะเริ่มต้นไวประสบความสำเร็จไวแล้วก็เรียกว่าเหลือเฟือจริงๆอย่างที่พี่ไพรัตน์บอกก็คือนอกเหนือจากเหลือกินเหลือใช้ในครอบครัวแล้วนำไปแจกจ่ายแบ่งปันผู้อื่นแล้วยังสามารถนำไปจำหน่ายได้ด้วยสร้างรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งนะคะนอกเหนือจากงานประจำวันนี้ขอบคุณดาบตำรวจไพรัตน์อาปามาเถนะคะตำรวจป้องกันปราบปรามยาเสพติดค่ะวันนี้พาคุณผู้ฟังไปไกลถึงตำบลบ้านถ้ำนะคะอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะที่สวนองุ่นสุปรียารวมไปถึงเกษตรผสมผสานด้วยขอบพระคุณมากค่ะพี่ไพรัตน์ค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ช่วงของเข้าสวนลงไร่นะคะ คุณผู้ฟังทางบ้านสนใจสวนองุ่นสุปรียา และการทำเกษตรผสมผสานทั้งในส่วนของเทคนิคการปลูกกล้วยหอม การทำสวนองุ่นค่ะ ติดต่อไปที่ดาบตำรวจไพรัตน์ อาปมาเถนะคะ ตำรวจป้องกันปราบปรามยาเสพติด อยู่ที่ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะคะ 084 768 4848 084 768 4848 หรือเข้าไปที่ Facebook นะคะ ค้นหาคำว่าไพรัตน์ อาปะมาเถ คุณผู้ฟังก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติม รวมไปถึงติดตามภารกิจในส่วนของการทำเกษตรผสมผสานของดาบตำรวจไพรัตน์ได้ มีทั้งในส่วนของการแนะนำเทคนิคต่างๆ ผ่านทางคลิปวิดีโอและการไลฟ์สดนั่นเองค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาค่ะ สวนองุ่นสุปรียา